ค่ะวันนี้ที่ได้มา ร่วมคลาสสร้างภาพลักษณ์ให้สวยสตรองนะคะ ในคลาส private วันนี้นะคะพี่ป้อมกับน้องเจนได้รับอะไรกันบ้าง
หนึ่งเลยนะคะก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ การเลือกเสื้อผ้า แล้วก็การ อิริยาบถของเราต่างๆเพราะว่ามันมีผลต่อภาพลักษณ์แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะได้รับความ
อืม
ประทับใจไม่ว่าจะเรื่อง การสอนที่ทุ่มเทอย่างจริงใจอย่างหมดเปลือกนะคะก็อันนี้ประทับใจเป็นอย่างแรกนะคะแล้วก็ พี่ๆที่นี่ทุกคน น่ารักสุดๆค่ะโดยเฉพาะพี่ลมก็น่ารักโดยเฉพาะยิ่งไม่ต้องพูดถึงก็คือพวก ท่านทุกท่านที่เป็นอาจารย์นะคะก็พยายามจะถ่ายทอดโดยเฉพาะอาจารย์กระแอมนะคะก็เป็นอะไรที่ไม่ผิดหวังเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่อยากปรับภาพลักษณ์ของเราให้สตรองนะคะก็มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วน้องเจนล่ะคะได้รับอะไรบ้างรู้สึกแบบ มาวันนี้แล้ว เนาะฉันได้เปลี่ยนลุคได้มาแต่งหน้าได้มาโพสท่าสวยๆอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะได้แล้วก็ได้แนวความคิดในการแต่งหน้าใหม่ๆแล้วก็การเลือกลองชุดที่เราจะใส่ไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวอะไรในแบบที่แตกต่างกันนะคะ
เพราะปกติลุคจะเป็นแบบ อย่างที่เห็น
ใส่เสื้อผ้าในแนวเดียวของหนูแต่แบบว่าจะไปทำงานจะไปเที่ยวก็จะแนวเดียวหมดเลย
ก็จะเป็น
คือจริงๆเพิ่งมาทราบว่าจริงๆเราสวยตั้งหลายแนวอะค่ะเราไม่ได้สวยแนวเดียวค่ะ
ก็จะ ใช่ ก็เดี๋ยวติดตามนะคะ แอมจะโพสต์ภาพพี่ป้อมกับน้องเจนในลุคต่างๆมาให้ชมกันนะคะ แล้วพบกันกับคลาสสร้างภาพลักษณ์ให้สวยสตรองทั้ง คลาส private แล้วก็คลาสรุ่นที่2ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพบกันค่ะ